ที่ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยสภาพอากาศนะฮะอำเภอบางสะพาน ก็มีฝนตกหนักนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ลมพัดแรง คลื่นในทะเลนะฮะประมาณ 3-5 เมตรนะครับพัดเข้าสู่ชายฝั่ง หมู่ที่ 5 ตำบลแม่รำพึงอำเภอบางสะพานครับต้นไม้ที่อยู่ริมทะเลนะครับโค่นล้มได้รับความเสียหายแล้วก็มีบ้านเรือนของประชาชนอยู่ริมอ่าวแม่รำพึงนะครับก็ได้รับความเสียหายไปด้วยเนื่องจากว่าคลื่นเนี่ย สูงนะครับ แล้วก็พัดพาเศษไม้ที่อยู่ในท้องทะเลนะฮะรวมทั้งขยะอะไรตรงนี้อะไรเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
มาเต็มเลยนะฮะ ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกนะครับกองกำลังสุรศรีก็ระดมกำลังกับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่รำพึงนะครับไปช่วยกันเคลียร์เส้นทางนำต้นไม้
อืมโอ้โฮ
นะครับสิ่งปลักหักพังนะฮะออกจากนอกถนนจากผิวจราจรให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถสัญจรได้
โอ้คลื่นแรง ค่ะ
คุณลุงสมหมาย10 ธงนะครับอายุ79 ปีกับคุณยายบุญแทนนะฮะอายุ79 ปีเท่ากันเลยนะครับบ้านอยู่ที่ตำบลแม่รำพึงบอกว่า เมื่อคืนนี้นอนอยู่นะฮะนอนอยู่ในบ้านบ้านอยู่ที่ริมอ่าวแม่รำพึงว่างั้นนะ
อืม อืม
ประมาณตี 4ครับ
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ ประมาณตี 4ลมพัดเข้ามาแรงมาก แล้วเกิดคลื่นขนาดใหญ่พัดเข้าชายฝั่ง
อืม
คลื่นเนี่ยพัดเข้ามาในบ้านตอนนั้นกำลังนอนอยู่นะ
ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะป้าทำไมดิ้นแรงจังนะฮะอ้าวไม่ใช่ป้าดิ้นนี่โอ้โหคลื่นเข้าบ้าน
โอ้ คลื่นทะเล
ก็เลยร่วมกับคุณยายเนี่ยไม่ใช่ป้านะฮะยายบุญแทนเนี่ยครับโอ้ยช่วยกันคนละไม้คนละมือฮะขนข้าวขนของออกจากบ้าน
อืม โอ้โถ
รีบหนีเอาตัวรอดนะ
อืม
แล้วปรากฏว่าจังหวะนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยเขาเข้ามาช่วย นะครับ
โอ้รอดหวุดหวิดนะ
ไปดูบ้านปรากฏว่าเสียหายทั้งหลังเลยครับ
พังเลยเหรอ
บ้านเสียหายทั้งหลังเลยพังเลยอ่ะโอ้แต่
อ๋อ
สองตายายก็สามารถเอาชีวิตรอดมาได้นะในจังหวะนั้นเนี่ยนะครับตอนตี
อืม
4อ่ะมันเกิดขึ้นตอนตี 4 เนี่ยที่บางสะพานนะฮะ
โอ้ ค่ะเนี่ยนะคะ